กราบสวัสดีครับผมพบผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะฮะแล้วก็สำหรับโปรแกรมวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับคือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองห้าหกแปด นะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ผมหยิบมาฝากเพียงแค่หกคู่เองนะที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจนะครับและที่ผมหยิบมาฝากนะครับผมเราก็จะอยู่กันในรายการใหญ่หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าของพรีเมียร์ลีกลาลีกาสเปนบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมแล้วก็กัลโช่เซเรียอาอิตาลีซึ่งคู่แรกนะครับก็จะเป็นหน้าแอสตันวิลล่าเปิดบ้านกับแมนยูคู่ที่สองไฮเดนเฮลเปิดบ้านกับบาเยิร์นนะครับคู่ที่สามฟิออเรนติน่าเปิดบ้านกับอูดิเนเซ่คู่ที่สี่ไมล์ศูนย์ห้าเปิดบ้านกับซังเปาลีคู่ที่ห้าคิโลนานะครับผมเปิดบ้านกับแอตมาดริดและคู่ที่หกคู่สุดท้ายบีลิวเปิดบ้านกับบาซ่านะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมทายสกอร์ของเราในค่ำคืนนี้ก็จะมีกันถึงสามคู่เหมือนเมื่อวานนะฮะจะเลือกทายหนึ่งคู่สองคู่สามคู่ได้หมดเลยนะครับสามารถพิมพ์ตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะว่าแต่ละคู่สกอร์จบที่อะไรนะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมง หรือว่าเวลาสี่ทุ่มครึ่งโดยจะเอาคู่แรกเป็นตัวตั้งนะครับผมสามารถส่งหลักฐานมาได้ลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ให้ทั้งสองที่เรียบร้อยหมดเลยนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ยังสงสัยอะไรไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนเคยเลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและก็ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันเหมือนเช่นเคยนะครับผมฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับผมและถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกในศึกของพรีเมียร์ลีกนะฮะซึ่งจะเป็นหน้าของแอสตันวิลล่าเปิดบ้านกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลาห้าทุ่มครึ่งโดยแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งวิลล่านะครับผมต่อที่ปอปาส่วนราคาสองไหลขึ้นไปหนึ่งกิกหรือครึ่งเมตรแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสามเมตรนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าบ้านวิลล่าอยู่ในอันดับ top สามนะครับแข่งไปสิบหกครั้งชนะไปสิบยันเสมอสามแพ้สามยิงไปยี่สิบห้าเสียไปสิบเจ็ดเก็บมาได้สามสิบสามแต้มซึ่งทางฝั่งของแมนยูนะครับผมตอนนี้พวกเขาก็ไต่ขึ้นมาในอันดับ top หกแล้วนะครับแข่งไปสิบหกครั้งชนะไปเจ็ดเสมอห้าแพ้สี่ยิงไปสามสิบเสียไปอีกยี่สิบหกเก็บมาได้ยี่สิบหกแต้ม ส่วน Head to Head แปดปีให้หลังสลับคู่นี้นะครับผมก็เจอมาถึงสิบห้าครั้งโดยจะเป็นทางฝั่งของแมนยูที่สามารถชนะไปถึงเก้าครั้งยันเสมอสี่แล้วก็แอสตันวิลล่าชนะไปอีกเพียงแค่สองครั้งนะครับและซึ่งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งแมนยูที่เปิดบ้านชนะไปได้ สองศูนย์ ส่วนฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าตอนนี้นะครับผมถือว่าค่อนข้างจะตึงมือมากๆนะครับ ชนะไปถึงเก้าครั้งและก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิง สองจุดสอง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงเจ็ดครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกห้าครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเบียดชนะเวสต์แฮมมานะฮะที่ สามสอง แล้วก็ทางหน้าของแมนยูนะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดมานี้ชนะไปถึง ห้า ครั้งยันเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเหมือนกันนะครับโดยเฉลี่ยยิง สองจุดสาม ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม สิบ เกมวันนี้วินมาได้ถึง ห้า ครั้งจบเกมสูงไปอีก เจ็ด ครั้งเลยนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับบอร์นมัธเป็นที่ สี่ ประตูต่อ สี่ นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านวิลล่านะครับผมซึ่ง สี่ นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็เหมาชนะไป สี่ ครั้งรวดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการชนะบอร์นมัธที่ สี่ศูนย์ ชนะยังบอยที่ สองหนึ่ง ชนะวูฟแฮมตันอีก หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะอาร์เซนอลที่ สองหนึ่ง เลยนะครับซึ่งทางด้านของแมนยูฟอร์มในบ้าน สี่ นัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้กันเลยนะฮะแต่ว่าชนะไปเพียงแค่สองครั้งและก็ยันเสมอไปอีกสองครั้งโดยจะมีเสมอกับฟอเรสต์ที่ สองสอง เสมอสเปอร์ไปอีก สองสอง นัดต่อมาก็ชนะคริสตัลพาเลซที่ สองหนึ่ง แล้วก็ชนะวูฟแฮมตันที่ สี่หนึ่ง เลยนะครับ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าก็ไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษไปเข้ามาเพิ่มเติมนะครับซึ่งตัวเจ็บคาสต็อกตอนนี้ก็จะมีเพียงแค่สามรายไม่ว่าจะเป็นหน้าของไทโรนมิงปาอูตอเรสและก็ลอสบาร์กลีย์นะครับซึ่งตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะฮะก็จะเป็นหน้าโอลีวัสกินมอร์แกนโรเจอร์ยูริดิเรมองแล้วก็จอห์นแม็กกินนะครับซึ่งทางด้านของแมนยูก็จะหมดสิทธิ์จากทางด้านของคาเซมิโร่นะครับผมเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบโควต้าพอดีนะครับส่วนตัวเจ็บคาสต็อกตอนนี้ก็จะมีกันถึงห้ารายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแฮร์รี่แม็กไกว มัตไตเดลิกนะครับผมนูแซมาซาลาอุยอามัดเดียโลนะครับผมแล้วก็ไบอันเอมโปโมนะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำวันนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะเป็นหน้าเบนจามินเชสโกมาริอุสคุนย่าเมสันเมาส์พาทริกดอกูนะครับผมแล้วก็บูโน่แฟรนเดส สำหรับคู่นี้นะผมยกให้หน้าของแอสตันวิลล่าดูดีกว่ามากๆเลยนะครับแถมฟอร์มของพวกเขาถือว่าโคตรโหดโคตรอันตรายเลยนะฮะโดยที่ผลงานเก้านัดล่าสุดจากฤดูกาลนี้พวกเขาก็เหมาชนะไปเก้าครั้งรวดแถมฟอร์มในบ้านของพวกเขานะครับผมถือว่า win rate แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งเก้านัดล่าสุดจะได้ในบ้านก็เหมาชนะไปอีกเก้าครั้งรวดแถมนัดล่าสุดก็เพิ่งตบอาร์เซนอลอีกด้วยนะที่ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของแมนยูนะผลงานตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะรุ่มๆร้อนๆอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งผลงานชนะล่าสุดฤดูกาลนี้นะครับผมก็ชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งยันเสมอไปอีกสี่แล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งเองนะครับแล้วบวกกับว่าฟอร์มบ้านของพวกเขานะครับผมที่ห้านัดล่าสุดวันนี้ก็ยังไม่แพ้อีกด้วยนะครับผมแต่ตามส่วนตัวที่ผมมองคู่นี้นะว่าการที่พวกเขาต้องออกไปเยือนกับแอสตันวิลล่าที่ฟอร์มดีแบบนี้นะครับผมมองว่าแมนยูก็น่าจะลำบากแบบมากๆเลยนะฮะซึ่งนัดล่าสุดผมก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับผมที่เปิดบ้านยันเสมอบอร์นมัธไปที่ สี่สี่ ก็ถือว่าหลังรั่วไปอย่างมากเลยนะฮะงั้นเอาไปว่าไงสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าแอสตันวิลล่านะครับไปที่ปปาตะกม เรามาต่อกันคู่ที่สองเลยนะครับผมสำหรับคู่นี้ก็จะไปศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับโดยจะมาหน้าไฮเดนเฮลนะครับเปิดบ้านจับบาเยิร์นมิวนิกในเวลาห้าทุ่มครึ่งไฮในแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของบาเยิร์นนะฮะต่อที่สองเมตรครึ่งส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิกอยู่ที่สองเมตรยี่สิบห้านะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สามเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสี่เมตรณตอนนี้นะทางฝั่งของเจ้าบ้านไฮเดนเฮลอยู่ลำดับที่สิบเจ็ดนะครับแข่งไปสิบสี่ครั้งชนะไปสามเสมอสองแพ้เก้ายิงไปอีกสิบสามเสียไปอีกสามสิบเก็บมาได้อีกเพียงแค่เสียแต้มเองนะครับแล้วก็ทางฝั่งของบาเยิร์นตอนนี้ก็ยังครองจ่าฝูงอยู่นะฮะแข่งไปสิบสี่ครั้งชนะไปสิบสองยันเสมอไปอีกสองยิงไปห้าสิบเอ็ดเสียไปอีกสิบเอ็ดเก็บมาได้อีกสามสิบแปดแต้ม ส่วน Head to Head แปดปีให้หลังสำหรับคู่นี้นะครับผมก็เจอมาถึงห้าครั้งแล้วก็เจอเป็นทางฝั่งของบาเยิร์นที่ชนะไปถึงสี่ครั้งแล้วก็ไฮเดนเฮลชนะไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งบาเยิร์นที่สามารถบุกไปรูปคมมาได้นะครับที่ สี่ศูนย์ ส่วนฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านไฮเดนเฮลตอนนี้นะครับก็สามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งยันเสมอไปอีกสองแล้วก็แพ้ไปอีกหกครั้งโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมเสียประตู สองจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วิวได้เพียงแค่สามครั้งจบเกมสูงไปอีกเจ็ดครั้งเลยนะฮะนัดล่าสุดคือการที่บุกไปแพ้กับซังเปาลีมานะครับผมที่ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็ชนะไปถึงเจ็ดครั้งยันเสมอไปอีกสองแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิงสามลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงห้าครั้งนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเจ็ดครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอไมล์ศูนย์ห้าไปนะครับผมที่ สองสอง ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านไฮเดนเฮลนะครับซึ่งสี่นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอไปอีกหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งเลยนะฮะโดยจะมีแพ้ฮัมบูร์กไปที่ หนึ่งศูนย์ เสมอแฟรงก์เฟิร์ตไปอีก หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาแพ้กลักบักที่ สามศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะไฟส์บวกที่ สองหนึ่ง ซึ่งทางด้านของบาเยิร์นผลงานนอกบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็ชนะไปถึงสองครั้งเสมอไปอีกหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งจะมีเสมอกับทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินที่ สองสอง แพ้อาร์เซนอลไปอีก สามหนึ่ง นัดต่อมาก็ชนะยูเนียนเบอร์ลินที่ สามสอง นะครับแล้วก็ชนะสตุตการ์ดที่ ห้าศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านไฮเดนเฮลก็ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบกเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมซึ่งตัวเจ็บคาสต็อกตอนนี้ก็จะมีเพียงแค่สามรายนะครับโดยจะเป็นหน้าแฟรงค์เฟลเลอร์เรอาร์ดปาซาลาดานะครับผมแล้วก็บูดูซิซิวาเซ่ส่วนตัวชูโรงนะครับคืนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะเป็นหน้ามาวินเพียริงเกอร์มาริอัตฮอนซักอาริยอนอิบราฮิโมวิชนะครับผมแล้วก็โยนาสโฟเรนบักนะครับซึ่งทางหน้าของบาเยิร์นตอนนี้ก็จะมีตัวติดโทษแบนเพียงแค่หนึ่งรายโดยจะเป็นหน้าคอนราดไลเมอร์เนื่องจากสะสมใบเหลืองครบโควต้าพอดีนะครับและแถมวันนี้นะครับผมก็จะไม่มีชื่อขนาดนิโคลัสแจ็คสันเนื่องจากต้องไปรับใช้ชาตินะครับผมแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะเป็นหน้าแฮร์รี่เคนลุยดิอาสเลนาร์ดคาวนะครับผมแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่ สำหรับคู่นี้ก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับผมว่าผมไม่ค่อยมีอะไรพูดถึงเยอะเท่าไหร่เลยนะฮะส่วนทางด้านของเจ้าบ้านไฮเดนเฮลนะฮะก็ต้องรอแพ้ล่วงหน้าไปเลยนะครับส่วนฟอร์มตอนนี้ของพวกเขาถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากเลยนะครับผมโดยที่ผลงานเก้านัดล่าสุดในเกมลีกวันนี้นะครับผมก็สามารถชนะไปเพียงแค่สองครั้งเองนะฮะส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นนะครับผมนัดล่าสุดวันนี้ถือว่าทำผิดหวังอยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวก็ได้เปิดบ้านยันเสมอกับไมล์ศูนย์ห้าไปที่ สองสอง ซึ่งภาพรวมของพวกเขาก็ยังถือว่าน่าไว้ใจอยู่เช่นเคยนะครับผมแถมผลงานนอกบ้านของพวกเขาก็ตึงมากๆเลยนะฮะซึ่งสิบนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านแพ้เพียงแค่หนึ่งครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งแล้วก็ชนะไปถึงแปดครั้งเลยนะครับถึงแม้ว่าราคาที่เปิดมาให้ในวันนี้อาจจะดูแพงไปบ้างก็ตามนะครับผมแต่ผมมองว่าไม่น่าจะลำบากบาเยิร์นหรอกนะฮะสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าของบาเยิร์นไปที่สองเมตรยี่สิบห้า เราไปต่อกันคู่ที่สามเลยนะครับสำหรับคู่นี้เราก็จะไปในศึกของเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับโดยจะเป็นหน้าของฟิออเรนติน่านะครับเปิดบ้านจับโอดิเนเซ่ในเวลาเที่ยงคืนตรงแฮนดิแคปแรกนะครับผมก็จะเปิดให้ทางฝั่งของฟีออนนะฮะต่อที่ปอปาส่วนราคาสองไหลขึ้นไปหนึ่งกิกหรือที่ครึ่งเมตรนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่ง สำหรับตัวนี้นะครับทางฝั่งเจ้าบ้านฟีออพวกเขาเป็นบ๊วยของตารางเลยนะครับแข่งไปสิบห้าครั้งยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะแถมยังเสมอไปอีกหกแล้วก็แพ้ไปอีกเก้าครั้งยิงไปสิบสองเสียไปอีกยี่สิบหกแล้วก็เก็บไปได้อีกเพียงแค่หกแต้มส่วนทางด้านของอูดิเนเซ่ตอนนี้พวกเขาอยู่ในลำดับที่สิบนะครับแข่งไปสิบห้าครั้งชนะไปหกเสมอสามแพ้หกยิงไปสิบหกเสียไปอีกยี่สิบสองเก็บไปได้อีกยี่สิบเอ็ดแต้ม ส่วน Head to Head แปดปีให้หลังที่พบกันมานะครับผมก็จะมาถึงสิบหกครั้งซึ่งจะเป็นหน้าของฟีออที่สามารถชนะไปถึงเก้าครั้งยันเสมอสามแล้วก็อูดิเนเซ่ชนะไปอีกสี่ครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งฟีออที่สามารถบุกไปเบียดชนะมานะครับผมที่สามประตูต่อสอง ส่วนฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านฟีออนตอนนี้นะครับผมถือว่าน่าเป็นห่วงเลยนะครับชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งยันเสมอสองและก็แพ้ไปอีกเจ็ดครั้งโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินมาได้เพียงแค่หนึ่งครั้งจบเกมสูงไปถึงห้าครั้งเลยนะครับซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านของลัวซานี่สปอร์ตมาที่ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านทีมอูดิเนเซ่นะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงห้าครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกห้าครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงสี่ครั้งแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสี่ครั้งซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านตบนาโปลีไปนะครับผมที่ หนึ่งศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านฟีออนนะฮะซึ่งสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งแพ้ไปอีกสองครั้งเลยนะครับโดยจะมีเสมอกับยูเว่ไปที่ หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาแพ้เอเทนไปอีก หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะดินาโมเคียฟไปได้อีก สองหนึ่งนะครับผมส่วนนัดล่าสุดที่ได้ในบ้านคือการได้เปิดบ้านแพ้เวโรนาไปนะครับที่ สองหนึ่ง แล้วก็ทางฝั่งทีมอูดิเนเซ่นะครับผลงานนอกบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสามครั้งเลยนะฮะซึ่งจะมีแพ้ยูเว่ไปนะที่ สามหนึ่ง แพ้โรม่าไปอีก สองศูนย์ ชนะปาม่าไปอีก สองศูนย์ แล้วก็แพ้กับยูเว่อีกครั้งนะครับผมในบอลถ้วยที่ สองศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านฟีออก็ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษมาเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะเป็นหน้ามอยเซสครีนอัลเบิร์ตกุดมุนสันฟาเบโนพาริซีนะครับผมแล้วก็ไซมอนโซมแล้วก็ทางฝั่งที่มาอูดิเนเซ่ก็จะขาดไปกันถึงสองรายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าวาคูนอิลซูบาโยแล้วก็ลุยโมเดสโตนะฮะที่ต้องไปรับชัยชาตินะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อด้านของยาโคปิออตอสกี้เยสเปอร์คาสตอมนะครับนิโคโลซานิโอโรนะครับผมแล้วก็คินแนนเดวิส และนี่ก็เป็นหนึ่งคู่นะครับผมที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรพูดถึงเยอะเท่าไหร่เลยครับซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านฟีออตอนนี้ก็จมอยู่ในท้ายตารางเลยนะฮะและแถมวันนี้นะครับพวกเขาต้องเปิดบ้านจากโอดิเนเซ่นะครับผมที่ถือว่าต้องการสามแต้มเป็นอย่างมากเลยนะฮะถึงแม้ว่าทางฝั่งของโอดิเนเซ่นะครับผมภาพรวมพวกเขาอาจจะดูไม่น่าไว้ใจก็ตามนะครับแต่ผมมองว่าการที่พวกเขาต้องออกไปเยือนกับทีมที่ฟอร์มตกแบบนี้นะผมก็มองว่าน่าจะเก็บสามแต้มมาได้แบบไม่ยากลำบากนะครับสำหรับคู่นี้นะผมรองไม้หน้าโอดิเนเซ่นะครับผมไปที่ครึ่งเมตร เราไปต่อกันในคู่ที่สี่ของเรานะครับผมสำหรับคู่นี้แล้วก็จะกลับไปในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับซึ่งจะเป็นหน้าไมล์ศูนย์ห้าเปิดบ้านจากซังเปาลีในเวลาสามทุ่มครึ่งแฮนดิแคปแรกก็เปิดให้ทางฝั่งไมล์ศูนย์ห้าต่อได้ครึ่งเมตรส่วนราคาสองไหลลงมาหนึ่งกิ๊กอยู่ที่ปอปาตะกบนะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรยี่สิบห้าถึงสองเมตรครึ่งณปัจจุบันเจ้าบ้านไมล์ศูนย์ห้ารั้งท้ายในอันดับที่สิบแปดนะครับแข่งไปสิบสี่ครั้งชนะไปหนึ่งเสมอสี่แพ้เก้ายิงไปสิบสามเสียไปอีกยี่สิบหกเก็บมาได้อีกเพียงแค่เจ็ดแต้มส่วนทางหน้าของซังเปาลีตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่สิบหกนะครับแข่งไปสิบสี่ครั้งชนะไปสามเสมอสองแพ้เก้ายิงไปสิบสามเสียไปอีกยี่สิบหกเก็บมาได้อีกเพียงแค่เจ็ดแต้ม เฮดทูเฮดแปดปีให้หลังในคู่นี้พบกันมานะครับผมก็เจอเพียงแค่สองครั้งเองนะครับโดยจะเป็นทางฝั่งไมล์ศูนย์ห้าที่เมาส์ชนะไปสองครั้งรวด ซึ่งนัดล่าสุดคู่นี้พบกันมานะครับก็จะเป็นทางหน้าของไมล์ศูนย์ห้านะครับผมที่สามารถเปิดบ้านชนะไปได้ที่ สองศูนย์ ถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านไมล์ศูนย์ห้าตอนนี้นะครับพวกเขาก็ชนะไปถึงสองครั้งยันเสมอไปอีกสี่แพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงสามครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกสามครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านตบทางหน้าของซัมซันสปอร์ตนะครับที่ สองศูนย์ ส่วนทางหน้าของซังเปาลีนะครับผลงานสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่สองครั้งยันเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกหกครั้ง โดยเฉลี่ยยิง ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมนะครับแล้วก็เสียประตู หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงสี่ครั้งจบเกมสูงไปอีกสี่ครั้ง นัดล่าสุดนะครับผมก็เพิ่งเปิดบ้านชนะไฮเดนเฮลไปได้ที่ สองหนึ่ง ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านไมล์ศูนย์ห้าตอนนี้นะครับผมซึ่งสี่นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็ชนะไปถึงสองครั้งเสมอไปอีกหนึ่งแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยจะมีชนะฟีออไปนะครับผมที่ สองหนึ่ง เสมอให้กับฮอฟเฟนไฮม์ไปอีก หนึ่งหนึ่ง นัดต่อมาแพ้กลักบักที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะซัมซันสปอร์ที่ สองศูนย์ ซึ่งทางฝั่งซังพาวลีนะครับผมฟอร์มบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสองครั้งโดยจะมีแพ้ไฟส์บวกไปนะครับผมที่ สองหนึ่ง แพ้ไบเยิร์นไปอีก สามหนึ่ง นัดต่อมาก็ชนะกลักบักที่ สองหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอกับโคโรนไปอีกหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนี้ครับผมซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านไมล์ศูนย์ห้านะครับแล้วก็สำหรับนัดนี้นะครับผมพวกเขาก็จะได้ตัวหน้าโดมินิกคอร์แล้วก็พอลเนเบลนะฮะที่พ้นจากโทษแบนสามารถกลับมาช่วยได้อีกครั้งแล้วนะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาเองนะครับผมก็จะมีชื่อหน้าของเบเนดิกฮอร์บักอีแจซุงพอลเนเบลแล้วก็นิโคลัสเวลัชนิกส่วนทางฝั่งของซังพาวลีนะฮะก็จะมีตัวติดโทษแบนเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับผมโดยจะมาหน้าเอริกสมิธที่โดนใบแดงเข้ามาจากนัดล่าสุดนะครับส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้ามาริอัสเปร่าลาเก้มาร์คแตงคาฟนะครับผมแล้วก็แจ็คสันเออร์ไว ทางฝั่งของเจ้าบ้านไม้ศูนย์ห้านะครับผมก็เหมือนว่าจะเริ่มกลับมาคืนฟอร์มได้บ้างเพียงแค่เล็กน้อยเองนะครับแต่ว่าภาพรวมพวกเขาถือว่าไม่ค่อยน่าไว้ใจเป็นอย่างมากเลยนะฮะ โดยที่ผลงานไปนัดล่าสุดจากฤดูกาลวันนี้ชนะไปเพียงแค่หนึ่งครั้งและซึ่งนัดล่าสุดในเกมลีกพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตึงมือมากๆเลยนะครับคือการที่สามารถบุกไปยังเสมอกับบาเยิร์นมานะฮะที่ สองสอง แล้วก็ทางฝั่งของซังเปาลีนะครับผมก็เหมือนว่าจะเริ่มกลับมาคืนฟอร์มได้บ้างเหมือนกันนะครับซึ่งผลงานสามนัดล่าสุดวันนี้ไม่แพ้เลยนะฮะชนะไปกันถึงสองครั้งแล้วก็ยันเสมอไปอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ถ้าเอาตามตรงหน้าคู่นี้ถือว่านำผมหนักใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับแถมทั้งคู่ผลงานก็ค่อนข้างที่จะเละเทะกันทั้งคู่เลยนะครับผมงั้นเอาเป็นว่ายังไงสำหรับคู่นี้นะครับผมขอเช็คสกอร์ตามมากันนะครับผมที่สองเมตรครึ่งซึ่งส่วนตัวผมเชื่อนะว่าคู่นี้พวกเขาน่าจะยิงกันไม่เกินสามลูกหรอกนะครับ เราไปต่อกันคู่ที่ห้าเลยนะครับสำหรับคู่นี้เราก็จะไปในศึกของลาลิก้าสเปนโดยจะเป็นหน้าคิโรนานะครับผมเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดในเวลาสองทุ่มตรงแฮนดิแคปแรกเปิดให้ทางฝั่งของแอตมาดริดนะฮะต่อที่จุดเจ็ดห้านะครับส่วนราคาสองไหลขึ้นไปหนึ่งกิกอยู่ที่หนึ่งเมตร แล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สองเมตรครึ่งถึงสองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับณปัจจุบันเจ้าบ้านคิโรนาอยู่ในอันดับที่สิบแปดนะครับแข่งไปสิบหกครั้งชนะไปสามยันเสมอหกแพ้เจ็ดยิงไปอีกสิบห้าเสียไปอีกสามสิบเก็บได้สิบห้าแต้มซึ่งทางฝั่งแอตมาดริดนะครับผมตอนนี้พวกเขาไต่เข้าไปอันดับท็อปสี่เลยนะครับแข่งไปสิบเจ็ดครั้งชนะไปสิบเสมอสี่แพ้สามยิงไปสามสิบเสียไปอีกสิบหกเก็บได้อีกสามสิบสี่แต้ม Head to Head แปดปีให้หลังที่คู่นี้พบกันมานะครับผมพวกเขาเจอถึงสิบเอ็ดครั้งโดยจะเป็นทางฝั่งแอตมาดริดที่สามารถชนะไปถึงหกครั้งยันเสมอไปอีกสี่แล้วก็คิโลนาชนะไปอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งนัดล่าสุดที่คู่นี้พบกันมานะฮะก็จะเป็นทางฝั่งแอตมาดริดที่บุกไปรูปโคมาได้ที่ สี่ศูนย์ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มสิบนัดล่าสุดของเจ้าบ้านคิโลนาตอนนี้นะครับพวกเขาก็ชนะไปเพียงแค่สองครั้ง ยันเสมอไปอีกสี่แพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูไปอีกห้าครั้ง นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเอาชนะเรอัลโซเซดาดมานะครับผมที่สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านของแอตมาดริดนะฮะฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็ชนะไปถึงแปดครั้งแล้วก็แพ้เพียงแค่สองครั้งนะครับโดยเฉลี่ยยิงสองลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงห้าครั้งจบเกมสูงไปอีกเจ็ดครั้งนัดล่าสุดคือการที่บุกไปเบียดชนะเอสบาเรเลสมานะครับผมที่สามประตูต่อสอง แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านคิโลนาตอนนี้นะครับผมซึ่งสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็สามารถชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งและก็ยันเสมอไปอีกสองครั้งโดยชิมิชนะบาเลนเซียไปนะครับผมที่ สองหนึ่ง เสมอกับเรอัลโอเบโดที่ สามสาม ชนะอาราเบไปอีก หนึ่งศูนย์ แล้วก็ยันเสมอกับเรอัลมาดริดไปอีกหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งแอตมาดริดฟอร์มนอกบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็ชนะไปถึงสองครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้ง โดยจะมีแพ้บาร์ซ่าที่ สามหนึ่ง แพ้บิลบาไปอีก หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะ พี เอส วี ที่ สามสอง นะครับส่วนนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านคือการที่บุกไปเบียดชนะแอตบาเลเลสมาที่ สามสอง แล้วก็สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านคิโลนาก็ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษไปเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็สำหรับตัวชูโรงนะครับคนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะเป็นหน้าของวลาดิลาฟวานัสวิกเตอร์ซิกันคอฟแล้วก็ออสการ์จิล ส่วนทางฝั่งแอตมาดริดก็เหมือนกันเลยนะครับไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษไปเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็สำหรับตัวชูโรงนะครับคนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะเป็นหน้านิโก้กอนซาเลสจูเลียโนซิเมโอเน่นะครับฮูเลียนอาบาเลสและก็อเล็กซานเดอร์เชอร์รอต สำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านคิโลนานะครับผมฟอร์มของพวกเขาในตอนนี้นะถือว่าค่อนข้างจะแอบน่าเป็นห่วงอย่างมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราตัดภาพไปที่ผลการในบ้านของพวกเขาถือว่าดูถูกดูแคลนกันไม่ได้เลยนะฮะ ซึ่งห้านัดล่าสุดที่ได้ในบ้านพวกเขาไม่แพ้กันเลยนะครับ ชนะไปเพียงแค่สองครั้งแถมยันเสมอไปอีกสามครั้งและซึ่งนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านก็เพิ่งเปิดบ้านยันเสมอกับเรอัลมาดริดไปอีกด้วยนะครับผมที่หนึ่งต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งแอตมาดริดก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มค่อนข้างจะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยที่ผลงานสามนัดล่าสุดวันนี้ก็เหมาชนะไปสามครั้งรวดและแถมฟอร์มนอกบ้านของพวกเขาเองนะครับผมที่หกนัดล่าสุดวันนี้ก็แพ้เพียงแค่สองครั้งเองนะครับถ้าว่ากันตามปอนต่อปอนนะฮะส่วนตัวผมก็ยังมองว่าหน้าของแอตมาดริดดูดีกว่าเลยนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าแอตมาดริดไปที่จุดเจ็ดห้านะครับ เรามาต่อคู่สุดท้ายในคู่ที่หกของเรานะครับผมก็จะเป็นหน้าเบียร์ริวเปิดบ้านจับบาร์เซโลนาในเวลาสี่ทุ่มสิบห้าทีให้ในแคปแรกเปิดให้ทางฝั่งบาร์ซ่านะครับผมต่อที่จุดเจ็ดห้านะครับส่วนราคาสองไหลลงมาอีกหนึ่งกิกหรือครึ่งเมตรแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่สามเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสี่เมตร ณปัจจุบันเจ้าบ้านเบลิวนะฮะตอนนี้พวกเขาขึ้นมาอันดับ top สามแล้วนะครับแข่งไปสิบห้าครั้งชนะไปสิบเอ็ดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปอีกสองครั้งยิงไปสามสิบเอ็ดเสียไปอีกสิบสามแล้วก็เก็บมาได้อีกสามสิบห้าแต้มแล้วก็ทางฝั่งบาซ่านะฮะตอนนี้ก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับแข่งไปสิบเจ็ดครั้งชนะไปสิบสี่เสมอหนึ่งแพ้สองยิงไปสี่สิบเก้าเสียไปอีกยี่สิบเก็บมาได้สี่สิบสามแต้ม Head to Head แปดปีให้หลังในคู่นี้พบกันมานะครับผมพวกเขาก็เจอไปถึงสิบห้าครั้งโดยจะเป็นทางฝั่งของบาซ่าที่สามารถชนะไปถึงสิบเอ็ดครั้งยันเสมอไปอีกหนึ่งแล้วก็เบลิวชนะไปอีกสามครั้งโดยนัดล่าสุดในคู่นี้พบกันมานะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งเบลิวที่สามารถบุกไปเบียดชนะมานะครับที่สามต่อสอง ส่วนฟอร์มสิบนัดล่าสุดของชาวบ้านเบลิวนะครับตอนนี้ก็ชนะไปถึงห้าครั้งเสมอไปอีกหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสี่ครั้งโดยเฉลี่ยยิง หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมนะครับผมแล้วก็เสียประตู หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมแถมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงสี่ครั้งจบเกมสูงไปอีกหกครั้งนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านราซิ่งซานทันเดมานะครับผมที่สองต่อหนึ่งแล้วส่วนทางฝั่งของบาซ่านะครับฟอร์มสิบนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปถึงแปดครั้งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกหนึ่งครั้งโดยเฉลี่ยยิง สองจุดแปด ลูกต่อเกมเสียประตู หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมสิบเกมวันนี้วินมาได้ถึงห้าครั้งเลยนะครับแล้วก็จบเกมสูงไปอีกเจ็ดครั้งซึ่งนัดล่าสุดคือการที่บุกไปเอาชนะทางด้านของโคดาลาฮาร่านะครับผมที่ สองศูนย์ ส่วนฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้านเบลิวตอนนี้นะครับผมซึ่งสี่นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็ชนะไปถึงสามครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งซึ่งจะมีชนะราโยไปที่ สี่ศูนย์ ชนะมาโยกาที่ สองหนึ่ง ชนะเกเดเฟ่ไปได้ที่ สองศูนย์ แล้วก็แพ้กับโคเปกินที่ สามสอง ซึ่งทางฝั่งของบาซ่านะครับฟอร์มนอกบ้านสี่นัดล่าสุดวันนี้ก็เหมือนกันเลยนะฮะชนะไปถึงสามครั้งแล้วก็แพ้ไปอีกเพียงแค่หนึ่งครั้งโดยจะมีชนะเซลตาเบโก้ที่ สี่สอง นัดต่อมาแพ้เชลซีที่ สามศูนย์ ชนะเรอัลเบติสที่ ห้าสาม นะครับผมแล้วก็ชนะกัวดาฮาร่าที่ สองศูนย์ สำหรับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับผมซึ่งทางฝั่งของเจ้าบ้านเบลิวก็ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษไปเข้ามาเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขาก็จะมีชื่อหน้าอโยเซ่เปเรสนะครับผมจอร์เจสมิคาเซ่ดานี่ปาเรโคนะฮะแล้วก็แล้วก็อัลเบโดโมเรโลนะครับส่วนทางด้านของบาซ่าก็เหมือนกันเลยนะครับผมไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษไปเข้ามาเพิ่มเติมส่วนตัวชูโรงในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับผมก็จะเป็นหน้าเฟรานตอเรสมาคัตลัดฟอร์สลามินยาเมานะฮะแล้วก็ลาฟินยา สำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านบีริวนะครับผมผลงานสองนัดล่าสุดวันนี้อาจจะแพ้สองนัดติดก็ตามนะครับแต่ว่าเป็นการเล่นในบอลถ้วยหมดเลยนะฮะแล้วถ้าเรามาดูผลงานเกมลีกของพวกเขานะครับผมก็ถือว่าอย่างตึงเลยนะครับซึ่งหกนัดล่าสุดเกมลีกวันนี้พวกเขาเหมาชนะไปสามครั้งรวดและซึ่งวันนี้พวกเขาต้องเปิดบ้านกับบาซ่านะครับผมที่ฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าตึงมือไม่ต่างกันเลยนะครับ ถ้าวัดกันตามปอนต่อปอนนะครับผมส่วนตัวผมก็ยังมองว่าด้านของบาซ่านะครับนัดนี้พวกเขาน่าเก็บสามแต้มมาได้แบบไม่ยากลำบากนะฮะอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าของบาซ่านะครับผมไปที่ครึ่งเมตร แล้วเป็นไงบ้างผมหกคู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับส่วนข้อมูลไหนที่ผมตกหล่นไปหรือว่าขาดไปนะครับผมขอกราบอภัยล่วงหน้าเลยนะครับแล้วก็สำหรับหกคู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะซึ่งคู่แรกผมต่อแอสตันวิลล่าที่ปอปาคู่ที่สองผมต่อบาเยิร์นไปอีกสองเมตรยี่สิบห้านะครับและคู่ที่สามรองอูดิเนเซ่ที่ครึ่งเมตรส่วนคู่ที่สี่คู่ของไมล์ศูนย์ห้าผมเชียร์สกอร์ต่ำที่สองเมตรครึ่งและคู่ที่ห้านะครับผมต่อแอตมาดริดไปอีกจุดเจ็ดห้านะครับส่วนคู่ที่หกคู่สุดท้ายผมต่อบาซ่าไปได้ที่ครึ่งเมตร อย่าลืมมาร่วมสนุกกับกิจกรรมทายสกอร์ของเราในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีกันถึงสามคู่เหมือนเมื่อวานนะฮะจะเลือกทายหนึ่งคู่สองคู่สามคู่ได้หมดเลยนะครับสามารถพิมพ์ตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะว่าแต่ละคู่สกอร์จบที่อะไรนะครับแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับก่อนเวลาบอลเตะหนึ่งชั่วโมง หรือว่าเวลาสี่ทุ่มครึ่งโดยจะเอาคู่แรกเป็นตัวตั้งนะครับผมสามารถส่งหลักฐานมาได้ลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ให้ทั้งสองที่เรียบร้อยหมดเลยนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ยังสงสัยอะไรไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนเคยเลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างไรสำหรับวันนี้ตัวตึงก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมแล้วเรามาเจอใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ